เดนมั้งครับที่อยู่ในกรณีนี้เหมือนกัน เพราะว่า ก็มีกรณีทำสีธงชาติ
อืม
ใช่ครับอันนี้ก็ให้ทางสำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมได้เตรียม ทำเรื่องแจ้ง
ค่ะ
ตอนนี้คือแจ้งเรื่องพรบคอม
อะฮะ
เข้ามาที่ DES นะครับในเรื่องของการให้ตรวจสอบเพจ ที่มีการเผยแพร่ เพราะว่าทราบว่าจะเป็นการโพสต์ในเพจส่วนตัว นะครับ ซึ่งก็ต้องหาต้นตอเชื่อมโยงไปถึง ทางผู้ประกอบการเจ้าของ สินค้าผลิตภัณฑ์ ซึ่งตอนนี้ ล่าสุดเนี่ยให้ตรวจสอบยังไม่พบในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเรื่องของการโพสต์ตาม เรื่องของการนำเข้ามาซึ่งข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ก็จะดูว่าเข้าข่ายพรบคอมในจุดใดบ้าง
แต่กรณีต่างชาติผลิตในต่างประเทศนี่เราดำเนินการอะไรได้
แต่ว่า
ก็ถ้าตามพรบคอมก็คือต้องแจ้งไปที่
บ้างไหม
DSCS ก็จะแจ้งปอท.แล้วก็ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อที่จะให้ปิด ถ้ากรณีที่ไม่อยากให้มีการเผยแพร่เพจ ที่เป็นกรณีภาพดังกล่าวนะครับ ก็เป็นการให้ลบจาก การเผยแพร่ในประเทศ แต่ถ้าในกรณีของการ ให้ คือคัดค้านกรณีของการออกแบบที่มีการนำธงชาติแล้วก็ตาครุฑ มาไว้ที่ผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นถ้าตามข้อกฎหมายของเราปัจจุบันก็จะเป็น เรื่องของพรบธงนะครับ ซึ่ง ตามระเบียบสำนักนายกเดิมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการติดธงให้มีความเหมาะสมก็คือเหนือเอวขึ้นไป นะครับ คือต่ำกว่าลงมาเนี่ยผิดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ กรณีนี้เนี่ยยังไม่พบนะครับ ในกรณีของการมีผลิตภัณฑ์
ในประเทศไทย
ตามภาพเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แต่ในกรณีที่การเผยแพร่ทางคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ได้ดำเนินการในส่วนของ ให้ทาง DS ตรวจสอบในเรื่องของ นอกจาก เพจดังกล่าวนะครับที่มีการแชร์กันขอความเห็นขึ้นมาเนี่ยมีการส่งต่อหรือมีการ เปิดหัวข้อในห้องสนทนาอื่นหรือไม่นะครับทางนี้มันเป็นข้อความซึ่ง เกิดเห็นแล้วคนไทยทุกคนเห็นก็ไม่สบายใจนะครับ เพราะว่านี่เราเคยเห็นกรณีของผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะครับอย่างเช่นเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์เข็มขัด นะครับ แต่ว่าเป็นกรณี นี้เนี่ยก็เป็นกรณีที่เรา คิดว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
จะมีการขอข้อมูลกับทางเว็บไซต์นี้ไหมคะว่าใครเป็นผู้สั่งทำ สินค้าที่มีตราครุฑลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ทราบว่าเป็นในเรื่องของรุ่นของการออกแบบนะครับ ตามผลิตภัณฑ์ยี่ห้อดังกล่าวที่เห็นก็คือ DNA Proud เนี่ยนะครับซึ่งยังไม่พบในประเทศไทยเหมือนกัน แต่กรณีที่มีการเผยแพร่รูปในคอลเลกชันนี้นะครับ ก็เกิดความไม่สบายใจแล้วก็ในข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าในประเทศไทยพบมันก็ผิดอยู่แล้วในกรณีของการนำธงชาติไปประดับ ในจุดที่ขัดต่อระเบียบสำนักนายกแล้วก็พรบธงนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเราเห็นภาพในคอมพิวเตอร์ก็ต้องแจ้ง ทาง DS เพื่อที่ส่งคำร้องต่อศาลเพื่อที่จะให้แจ้ง ISP
อะฮะ
นะครับคือให้บริการอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แล้วก็ลบหน้านั้นออกไป
คนที่เข้าไปแชร์เนี่ยจะมีความผิดไหมครับแชร์หรือคอมเมนต์นะครับ
อืม
ขณะนี้ก็ให้ตรวจสอบอยู่นะครับโดยสำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมเนี่ยตรวจสอบว่ามีกรณีแชร์กี่กรณีนะครับเพราะว่ากรณีที่เป็นข่าวเนี่ยเราเห็นเป็นเหมือนหัวข้อในการสนทนานะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นที่แพร่หลายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะตรวจสอบต่อไปว่ามีการแชร์ออกไปขนาดไหนแต่ข้อความส่วนใหญ่เนี่ยเป็นความห่วงใยเป็นความไม่สบายใจถึงความไม่เหมาะสม ของการนำสีธงชาติหรือธงชาติแล้วก็ตาครุฑมาไว้ที่ผลิตภัณฑ์นะครับ ใช่
ครับ
ขอบคุณนะครับ
เพราะว่าเหมือนเว็บนี้เขาบอกว่าเขาเป็นหน่วยรับออกแบบให้แต่เหมือนต้องมีคนออร์เดอร์แล้วเขาเป็นคนพรินต์อะไรอย่างเงี้ย
ต้อง มันเป็นเหมือน tailor-made ตามออเดอร์ว่าถ้าจะใส่ชื่อเราเพิ่มไปก็ได้
ใช่ อะฮะใช่
แต่ที่เขาออกแบบมันเบื้องต้นคือเป็นสีธงชาติกับมีตาครุฑซึ่ง มัน
อืม
ไม่ถูกหมดแล้ว
อืม
รัฐมนตรีครับเรื่องสงกรานต์เนี่ยได้มีการหารือไหมครับพอเกิดคลัสเตอร์ของตลาดบางแคแล้วมันอาจจะต้องทบทวนเรื่อง
อ๋อครับ ในการประชุมของคณะทำงานศบค ในวันพรุ่งนี้จะมีการนำเสนอหารือ ในกรอบ อย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นกรอบที่ครบถ้วนทั้งในมุมของสาธารณสุขนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมจะมีการประชุมคณะกรรมการบูรณาการเกี่ยวข้องกับประเพณีสงกรานต์นะครับซึ่งจะมี แนวปฏิบัติสำหรับประเพณีนี้นะครับซึ่งได้หารือ เป็นการเบื้องต้นแล้วกับทางท่านเลขาสมช. จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับว่าทีนี้ก็จะเป็นการอนุญาตให้มีการจัดสงกรานต์ได้ตามประเพณีนะครับโดยเน้นแก่นแท้ของประเพณีก็คือสรงน้ำพระทำบุญตักบาตร รดน้ำขอพรพ่อแม่ผู้สูงอายุส่วนกิจกรรมที่เป็นการละเล่นนอกเหนือจากประเพณีนะครับโดยเฉพาะการสาดน้ำเนี่ยนะครับปีนี้ก็จะเป็นข้อปฏิบัติให้งดเว้นนะครับสืบเนื่องจาก ยังมีความกังวล นะครับจากหลายๆส่วนแล้วก็ เกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาอีกนะครับซึ่งก็เป็นความกังวลว่า ถ้าในช่วงประเพณีสงกรานต์หากว่ามีการ สาดน้ำก็จะมีความเสี่ยงนะครับต่อการแพร่เชื้อได้ซึ่งอันนี้เดิมเนี่ยเรากำหนดว่าสาดได้แต่ต้องมีเครื่องป้องกัน อย่างเช่นใส่หน้ากากผ้า หรือว่าใส่เสื้อผ้าชุดที่เป็นฮู้ดที่กันน้ำนะครับ แล้วก็จัดบริเวณโดยเฉพาะนะครับแต่ใน แนวโน้มนะครับที่จะเสนอต่อศบคชุดใหญ่ก็คือจะอนุญาตให้มีการ จัดเทศกาลสงกรานต์นะครับตามประเพณีแต่จะให้งดเว้นการประแป้ง และการสาดน้ำ นะครับก็จะเป็นเรื่องของการประพรมน้ำตามประเพณีก็คือจะเป็นขันเล็กๆรดใส่มือรดใส่ บ่านะครับกรณีที่ เป็นกิจกรรมตามประเพณีแต่ว่ากรณีของการไปตามถนนสาธารณะสาดน้ำ ให้กับกรณีคนสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยปีนี้จะเป็นข้อปฏิบัติให้งดเว้นนะครับ
อย่างพวกปาร์ตีโฟม
อย่างข้าวสารกับสถานบันเทิงได้ไหมฮะ
อย่างข้าวสารกับสถานบันเทิงคือทุกกรณีที่เป็นสถานที่เอกชน
อืม
ก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT ก็คือต้องมีตรวจ วัดอุณหภูมิ ดูจำนวนคนสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยครั้งนี้ ปีนี้จะขอให้งดเว้นสำหรับการสาดน้ำ
คือข้าวสารติดถนนไม่ได้
ที่ถนนได้ครับ
แต่งดสาดน้ำ
อ๋อแต่งด
แต่ทางงด
ใช่ครับแต่
สาดน้ำ
สาดน้ำ
งดการสาดก็มีส่งน้ำพระขบวนแห่อะไรเงี้ยขอให้ดูความเหมาะสมทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ รูปแบบประเพณีแต่ละจังหวัดซึ่งจะมีความเหมือนกันกับแตกต่างกันเล็กน้อยอย่างเช่นจำนวนคนในขบวนแห่ อย่างเช่นรูปแบบของการ จัดประเพณีนะครับ
อือฮึ
ยกตัวอย่าง ประเพณีสงกรานต์กับวันไหลเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่จะต่างกันในรูปแบบของการละเล่นแล้วก็เรื่องของขบวนแห่นะครับนั้นปีนี้ โดยกระทรวงวัฒนธรรมจะออกข้อปฏิบัตินะครับโดยจะเสนอสบคชุดเล็กเพื่อพิจารณานำเสนอเข้าสบคชุดใหญ่ในวันศุกร์นี้
อย่างวันไหลเนี่ยค่ะเราจะเปลี่ยนยังไงบ้างคะจากของปีเนี้ยค่ะ
วันไหลเดิมก็คือรูปแบบของการเล่นสงกรานต์นะครับเลยจากวันมหาสงกรานต์ไปนะครับจะเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับว่าจะมีเรื่องของ ทำกิจกรรมประเพณีนอกเหนือจากเถลิงศกในวันที่ 13 เมษายนก็จะมีการละเล่น นะครับในเรื่องของการเล่นพื้นบ้านแล้วก็มีการสาดน้ำนะครับปีนี้ชัดเจนนะครับในเรื่องของการสาดน้ำเนี่ยจะขอมีข้อปฏิบัติให้งดการปะแป้งงด การสาดน้ำที่ไม่ใช่ประเพณีก็คือสาดด้วยปืนฉีดน้ำสาดด้วยขันที่สาดกันนะครับแต่ว่าในกรณีที่เป็นขันเล็กๆแล้วก็รดใส่มือขอพรตามประเพณีเนี่ยเราอนุญาตนะครับเพราะว่าความเสี่ยงจาก การสาดน้ำที่มีแรงดันสูงเนี่ยกรณีเข้าจมูกเข้าตาก็จะมีความเสี่ยงแต่ว่าการรดด้วยรดที่บ่ารดที่มือนั้นก็เป็นไปตามประเพณีนะครับเราไม่ห้าม เพราะนั้นก็จะมีออกข้อปฏิบัติอย่างเป็นทางการนะครับโดยกระทรวงวัฒนธรรม ปลัดกระทรวงจะเป็นผู้ลงนามในประกาศข้อปฏิบัติเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ในปี 64 เนื่องจากปี 63 เราออกข้อปฏิบัติก็คือสงกรานต์ที่บ้าน
ค่ะ
งดเว้นกิจกรรมภายนอกนะครับแต่ปีนี้เราผ่อนคลายตามสถานการณ์คือจัดได้แต่งดเว้นกิจกรรมที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นการสาดน้ำ
พวกปาร์ตีโฟมก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
กรณีนี้เข้าข่ายที่ปีนี้ยังขอให้เว้น นะครับเนื่องจากว่า วิเคราะห์แล้วนะครับเกิดความเสี่ยงกรณีของการมีของเหลวนะครับ
อืม
ที่เข้าสู่ร่างกายแม้ว่าเดิมนั้น หารือร่วมกันกับการท่องเที่ยวว่าอาจจะจัดเป็นโซนพิเศษมีเครื่องป้องกันใส่ชุด กันน้ำอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดการละเล่นกิจกรรมแล้วก็มีผู้ดูแลเรื่องของการความแออัดต่างๆแต่ว่าในจากการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ เรื่องของสาธารณสุขให้ความเห็นนะครับก็ให้ความเห็นว่ากิจกรรมที่ เกี่ยวกับข้องกับการที่จะมีความเสี่ยงในการ แพร่มากที่สุดเนี่ยก็ขอให้งด
อืม
นะครับเพราะว่าปะแป้งเนี่ยสัมผัสกันก็ขอให้งดอยู่แล้วฉะนั้นการสาดน้ำแม้ว่าอาจจะไม่สัมผัสแต่ว่าน้ำที่เราสาดออกไป ก็จะมีความเสี่ยงกรณีที่สาดแล้วเข้าตาเข้าจมูกนะครับ
อืม
นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจ้ะ พาดหัวได้ว่าจัดได้แต่ งดเปียก
อด อ่าตัวแห้ง
สาดได้แต่ไม่เปียก
เอาพี่แล้วอย่าง RTA ที่แบบเวลาเขาฉีดป๊อกกี้ฉีดอะไรไม่ได้เลย
เปียกเหงื่อแทน ใช่ไหมจูนเปียกเหงื่อแทน ที่เปียกน้ำ
ไม่ได้เลย
เราตอนนี้ใช่ไหม
ส่วนหนึ่งที่มันเปลี่ยนเพราะว่าคลัสเตอร์ใหม่